ค่ะ
เพราะตอนนี้คดีที่จะมาแรงที่สุดก็น่าจะมีเอ่อเรื่องโอนเงินหนึ่งหมื่นหกพันล้านไปที่ฮ่องกงโดนอายัดอาจารย์ตามข่าวไหมฮะเรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่
ค่ะ
โอ้มันมีเรื่องใหญ่ตั้งหลายเรื่องที่กำลังจะผุดขึ้นมาอย่างชนิดที่เรียกว่า คราวนี้อย่าลืมละกันครับล้างแผ่นดินหรือที่บอกไว้แล้วอะฮะ
ค่ะ
ถอนรากถอนโคน ขอให้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเราอยากจะทำงานกันแบบมีความสุขบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับผมก็หมดหลายหลายตังค์พอๆกับอาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าธุรกิจอะไรต่างๆก็ก็ก็ย่ำแย่เหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นผมเข้าใจอาจารย์ดีมาก ผมก็เลยต้องบอกตรงๆว่าที่โทรเข้ามาเนี่ยอยากจะมาให้กำลังใจอาจารย์หน่อยนึง ว่าอดทนอีกนิดนึงนะอาจารย์นะ
ค่ะ
นะครับแล้วสำหรับคนที่จะไปร่วมวันที่ยี่สิบแปดบอกแล้วว่าวันเวลามันถึงแล้ว ผมก็บอกแล้วไงครับผมกำหนดให้เสร็จเลย
อ่า
นะครับศูนย์กลางก็อยู่ที่สนามม้านางเลิ้ง เพราะใกล้กับสวนจิตรลดา ลึกลึกลับเลยนะอาจารย์ผมถามได้นะครับท่านอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ค่ะท่านโยโย่ ปรากฏว่าไอ้โกติมันบอกขู่ไว้ว่าวันที่ยี่สิบแปดตุลาเนี่ย ถ้าคนที่ชุมนุมในบริเวณสนามม้านางเลิ้งเนี่ยไม่เป็นไรถ้าออกมาข้างนอกมันจะกระทืบ
ก็นี่แหละฮะที่ผมเรียนให้ให้ให้ทาง คนที่นะครับต้องการจะไปร่วมนะครับผมไม่ยุให้ไปนะฮะแต่ผมต้องการให้ออกมาแสดงพลังอย่างสงบเงียบ มันน่าจะกระจายครับให้เขาเห็นพลังมวลชนจุดละหมื่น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 สักเก้าทับครับ
อ๋อ
หมื่นหมื่นหมื่นสักเก้าทับชนะแล้วครับ
ค่ะ
อาจารย์โยโย่ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์โยโย่ทำไมถึงรู้ก่อน อาจารย์โยโย่ก็บอกแล้วว่าทุกครั้งที่เราทำเนี่ยนะครับผมพูดออกอากาศเขาก็ทำตามผมนั่นแหละ ถ้าผมบอกท่านนายกทักษิณและท่านนายกทักษิณเห็นเสียงผมเขาก็จะทำตามที่ผมบอกนั่นแหละครับ ผมกล้าพูดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่า ผมบอกเลยว่าปีที่แล้วเนี่ยโชคเราดีเพราะน้ำมันมาห้ามเป็นกรรมการเฉยๆ แต่มันก็จะหมุนมาตรงกรรมอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองผมบอกว่าปีที่แล้วถ้าท่านอยากกลับบ้านนะนะ ทำพระบรมรูป นะครับพระบรมรูปนะครับใหญ่ๆแล้วก้มกราบเท้าเงางามคนไทยเป็นคนให้อภัยเก่งสังเกตไหมฮะอดทนในความชั่วร้ายก็สูง สูงแต่ครั้งนี้ถ้าเราจะออกแล้วเนี่ยมันต้องจบสักที เพราะว่าเมืองไทยมันล้าหลังกว่าเกาหลีแล้วล้าหลังไม่เห็นฝุ่นแม้กระทั่งพม่าแล้วนะตอนเนี้ยต้องเอาไปเทียบกับพม่ากับเขมรนี่เราอายนะ ในที่สุดผมต้องบอกกับอาจารย์เลยว่าศูนย์กลางสนามม้าหมื่นคนไปปตทสิครับ ไปใกล้กับตึกชินวัตรเลยฮะผมเคยแจ้งอย่างนี้ให้อาจารย์ทราบอยู่แล้ว ทำเนียบครับ บ้านจันทร์ส่องหล้าครับ สภาครับ พรรคเพื่อไทย สถานี อิมพีเรียลลาดพร้าว เห็นไหมฮะ โกติก็โกตินะครับ ผมไม่เชื่อครับว่าพลังมวลชนแห่งความดีจะแพ้โกติครับ คราวนี้ระวังนะครับคุณโกติ ผมโยโย่ครับประกาศเตือนคุณด้วยนะครับ คุณทำออกนอกคอกไปแล้วครับเพราะคุณก็ตั้งคุณว่าคุณเป็นคนนอกคอก ผมไม่ใช่นอกคอกธรรมดาเป็นคนจับคุณเข้าคอกก็ได้ ฉะนั้นคุณฟังไว้ด้วยนะครับถ้าเจอคุณโยโย่คุณลองบอกแกนนำเขาทุกคนแล้วกันครับที่คุณอยู่และคุณสนิทนะครับไม่ว่าคุณตู่คุณเต้น นะครับหรือคุณทั้งหมดเขาขนเงินออกไปเป็นทุกเที่ยวที่ผมบอกท่านอาจารย์นะครับ ผมบอกมายี่สิบกว่าวันว่าขอให้เร็วที่สุดเพราะตอนนี้เงินมันถูกเที่ยวครับ ทั้งเงินน้ำท่วมเงินจำนำข้าวและยังอีกตั้งหลายโครงการที่ขนกันแบบไม่ไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับตอนนี้ เขาตั้งเอากันแบบชนิดที่เรียกว่าไม่สนหน้าอินหน้าพรหมครับ ครบไหมครับเกือบสามสิบวันเห็นภาพไหมครับท่านอาจารย์แต่เรายังไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริงเราซ้อม นะครับถ้ายี่สิบแปดผมจำได้ผมพูดกับท่านอาจารย์ไว้เมื่อวันที่ยี่สิบห้า ผมบันทึกเทปและผมมีเทคโนโลยีพอๆกันกับเขาที่เขามีเพราะมีเทคโนโลยีทางจิตเนี่ย ผมถึงบอกเมื่อกี้ผมอ่านอีกทีนะครับปตท.ครับตึกชินวัตรครับสนามม้านางเลิ้ง ทำเนียบบ้านจันทร์ สภานะครับ พรรคเพื่อไทยและอิมพีเรียล
แปดยังขาดอีกหนึ่งอีกหนึ่งอ่ะ
มันจะเกิด ครับไม่ครับก็พรรคเพื่อไทยกับอิมพีเรียลนะครับมันเป็นสนามม้าเป็นศูนย์กลางอยู่ครับอาจารย์
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วอาจารย์ลองดูฮะผมมาเตือนให้อาจารย์แล้วโอ้นี่มันแค่ยี่สิบวันเองทำไมมันใกล้เคียงกับความเป็นจริงหมดเลย ยังไม่ถึงวันที่ยี่สิบแปดเลยนะครับถ้าวันที่ยี่สิบแปดนี่คือเกินจากที่ผมบอกไว้ว่าสามสิบกว่าวัน เกินแค่สามวันเห็นไหมเริ่มมีการลงมือ ขุดลากถอนโคน วิชาเจโตนะครับถามหมอเหวงแล้วกันนะครับว่าวิชาเจโตในประเทศเนี้ยมีใครมีบ้าง ผมท้าหมอเหวงนะฮะหมอเหวงเนี่ยฮะ คุณพูดจังเลยว่าผมไม่มีเจโตผมไม่มีเจโตคือตัวเขาไม่มีไงฮะ เพราะคุณไม่มีธรรมคุณจะมีเจโตได้ยังไง คุณไม่มีธรรมะเลยคุณจะมีเจโตได้ยังไงคุณเหวง คุณอัดรายการแล้วฟังด้วยว่าโยโย่เนี่ย บอกคุณเองว่าคุณไม่มีแต่ถามว่าผมมีไหมคุณมาทดสอบเอาเองแล้วคุณไปสืบประวัติผมเองว่าผมเป็นที่ปรึกษาใครมาบ้าง ไม่ใช่เหมือนคุณไม่ใช่เหมือนแกนนำทุกๆคนที่ทำตามเงิน ผมไม่เคยรับเงินใครเลย ฉะนั้นผมถึงได้รักในความเป็นธรรมผมจะอยู่เข้าข้างธรรมและถูกต้องเท่านั้น นะครับในอดีตผมก็เคยอยู่ข้างของคุณทักษิณ ผมก็ถึงได้พูดให้อาจารย์ฟังว่าเป็นนายกได้แค่หกปี แล้วจะไม่ได้กลับมาด้วยผมกลัวด้วยจะไม่มีที่เผา ตอนนี้ผมกลัวที่สุดว่าท่านนายกถ้าตับถ้าท่านทักษิณกลับใจได้นะหาเออหาวิธีเผาก่อนหาที่ฝังก่อนเพราะผมกลัวจะตกทะเลเป็นห่วงท่านบินเครื่องบินทุกวันน่ะ กลัวจะต้องฝังในทะเล ผมเตือนท่านก่อนแล้วนะครับ ว่าอย่าบินบ่อยเดี๋ยวตกทะเลแล้วท่านอย่าโกรธผมนะ ลูกเต้าญาติพี่น้องอย่าโกรธผมนะครับทั้งสามตระกูล ไม่ต้องโกรธผมหรอกครับเพราะผมได้เตือนแล้ว เมื่อเตือนแล้วก็เชื่อสิครับ สำนึกบาปซะตอนนี้ ยังมีโอกาสรอด ผมไม่ได้กลัวเหมือนอย่างเส้นเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้ออะไรหลากสีสลิมแมลงสาบผมไม่มีพรรคการเมืองหนุนหลังใดๆทั้งสิ้นผมมีธรรมครับ มีธรรมหนุนหลัง วันแรกที่คุณสนธิจะออกเดินทางก็เรียกผมเข้าบ้านพระอาทิตย์ เป็นเลขานะครับเข้าไปประชุมร่วมที่สนามหลวงจะทำอย่างไรดีถึงจะชนะผมบอกชนะแล้วก็น่าจะบวชได้ เพื่อให้เห็นธรรม ก็โดนไปหลายร้อยนัดก็เพราะท่านทุกคนเนี่ยรู้ชะตากรรมกันอยู่ฉะนั้นผมพูดวันนี้ผมว่าหมอหรือคนที่ดูรายการอาจารย์ทั้งหมด ต้องไปศึกษาตำรากันอย่างใหญ่หลวงเลยว่าเฮ้ยแล้วเราจะแก้ยังไง แก้ง่ายๆครับ เราแก้ด้วยธรรมอย่าทำลายแบบเขาหรือถ้าทำก็ขอให้เก็บลิฟต์กลับมาคืนประเทศ อย่าได้ไปฉวยเพชรใส่รถเบนซ์ อย่าได้หันมาเอาปืนมายิงเพราะเดี๋ยวคนเสื้อแดงก็จะถอดเสื้อออกครับ เพราะคนเสื้อแดงเขาอยู่ได้ด้วยสตังค์ ในเมื่อเขาเห็นโอ้โห คุณทักษิณเสร็จแล้วเสื้อแดงก็ออกเหมือนกันครับแต่ไม่ได้มาออกมาจัดการคนอื่นนะครับ ออกไปเอาทรัพย์สินของเขา
อ๋อ
ออกไป <laughs> ออกไปช่วย อันนี้คือเป็นนิสัยซึ่งมันมีหลายกลุ่มที่ผมบอก นะฮะแล้วหมอเหวงคุณตู่คุณเต้น คุณเสด็จพี่ทั้งหลายนะฮะ รวมทั้งนักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ด้วย รอบนี้เนี่ยผมอยากให้มีการยึดทรัพย์นักการเมืองทุกคน แล้วจบไปสักสองปี แล้วเราค่อยมาว่าการเลือกตั้งแล้วอย่าอนุมัติให้คนพวกนี้นำเงินออกมาใช้ เราค่อยเลือกตั้งกัน อาจารย์เคลียร์ไหมครับ ไม่เคลียร์ถามผมได้นะครับ
คือพี่ มีประชาชนเนี่ยเขาชื่นชมคุณโยโย่มาก แล้วทุกคนก็มาถามอาจารย์บอกว่า คุณโยโย่เป็นใคร คุณโยโย่พร้อมจะเปิดเผยตัวไหมคะ
อ่าอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ครับ ถ้าถามว่าผมเป็นใครใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยมากกว่าสิบกว่าบริษัทครับ
ค่ะ
แล้วคดีดังๆที่อาจารย์เห็นที่ขึ้นหน้าหนึ่งอยู่หลายคดีครับถามผมมีอาชีพอะไรครับเป็นที่ปรึกษาอย่างเดียวครับ
ค่ะ
นะครับเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะดูบ้านเมืองมาตลอดเวลา ผมเป็นคนศึกผ้ายันตะครับ
เอา แสดงว่าคุณโยโย่เนี่ยคือบางคนเขาคิดว่าคุณโยโย่เป็นหมอดู
จำได้ไหมครับ ไม่ครับผมไม่เคยรับจ้างดูหมอแม้แต่คนเดียวครับ
คือชาวบ้านที่ที่ประชาชนที่ดูนะคะท่านโยโย่
ไม่เคยเลยครับ ผมบอกแล้วว่าผมใช้วิชาเจโตที่ผมร่ำเรียนมาตลอดชีวิต สามสิบสี่สิบ ปี ในการทำนายทายทักในการที่จะบอกผมไม่เคยเดานายกผิดแม้แต่คนเดียว
ค่ะ
ผมเรียกว่าเดานะครับ คนก็นึกว่าอ้าวผมไม่ได้เป็นหมอไงฮะไม่ถามวันเดือนปีเกิดใครครับแต่ผมไปดูหน้าตาปุ๊บบอกอีกสามวันเจ็ดวันนะคุณต้องรีบไปทำบุญเลยคุณจะมีเคราะห์ใหญ่ก็ไม่เกินเจ็ดวันครับ ฉะนั้นผมก็บอกว่ารัฐมนตรีบางคนอย่าไปรวมพรรคนะครับเข้าไปแล้วติดคุกยาวนะครับห้าปีนะฮะบ้านร้อยสิบเอ็ดผมเป็นที่ปรึกษาอยู่ที่บ้านร้อยสิบเอ็ดเลย
ค่ะ
ผมจัดการเรียก
คุณคุณโยโย่พอจะบอกอายุหน่อยได้ไหมฮะเพราะว่าคุณผู้ชมก็สน
ผมอายุสี่สี่สิบแปดครับ
อ๋อเพราะเสียงหล่อเสียงหนุ่มมากก็นึกว่าเป็นเด็ก
ครับ ผมเป็นคนผู้นำในทีมของศูนย์พิทักษ์ ความชอบธรรมครับ
ค่ะ
ปีนั้นผมทำให้สปกสี่ศูนย์หนึ่งต้องยุบสภาครับ
โอ้
เตือนความจำคนได้บ้างยังครับสำหรับแกนนำทุกคนที่ยืนอยู่คนละฝ่าย ผมไม่ไปยืนฝ่ายเหลืองไม่เคยไปยืนฝ่ายแดงไม่ไปฝ่ายฟ้าเพราะผมรู้ว่าเขาทำอะไรกัน
อืม
เขาเลวเท่ากันหมดครับ
ฮัลโหล
ฉะนั้นสีเหลืองก็อีกแบบหนึ่ง นะครับเมื่อขึ้นขึ้นมาอำนาจก็จะได้เห็นธาตุแท้เขาผมจึงได้สงสารทุกฝ่าย ว่าทำไมเล่นกันแรงเหลือเกิน เราเอาประเทศมาเล่นกันมาแยกเป็นสัดส่วนเหมือนจิ๊กซอว์แต่ณวันนี้ คนที่เจ็บปวดที่สุดเนี่ยคือใครเราก็รู้อยู่ นั่งมองน้ำ เหม่อลอย ผมทนไม่ได้ผมบอกตรงๆผมทนได้ผมทนต่อแล้ว ผมทนไม่ได้ผมเลยต้องออกมาปรากฏตัว ผมพร้อม ถ้าจะตายเพื่อท่าน นั่นคือเรื่องเดียวที่ผมทำให้ บ้านเมืองนี้ผมกราบแผ่นดินได้ และผมมีที่ฝังศพ ฉะนั้นอย่าคิด ที่จะทำลายไม่มีทาง พวกคุณถึงเวลาแล้วผมเตือนในครั้งสุดท้ายว่าผมถ้าทำแล้วใหญ่แล้วต้องชนะเด็ดขาดผมจึงไม่ร่วมตั้งแต่เริ่มต้นเพราะมันยังไม่ถึงเวลา มันไม่ได้ชนะเด็ดขาดไงครับ ทางเสื้อเหลืองก็เพิ่งออกอากาศมาเกลี่ยงทำไมเสื้อฟ้าไม่ออกไปลุยล่ะทำไมหลากสีไม่ออกไปล่ะผมสงสารทุกฝ่ายครับ ก็เพราะพวกคุณโดนหลอกปั่นหัวกันไปปั่นหัวกันมาผมจึงไม่ต้องการให้คนที่ดูรายการ HOT TV ของอาจารย์เนี่ยถูกปั่นหัวให้เป็นสีนู้นสีนี้เป็นพวกนั้นพวกนี้ ถอดเสื้อออกซะ แล้วจัดการกับคนชั่ว ถอดเสื้อออกซะ ไม่ว่าฟ้าเหลืองแดงแล้วเราไปยึดปตท.คืนน้ำมันเหลือแค่สิบแปดบาท สบายไหมอาจารย์ ได้ทั้งประเทศเลยนะ แล้วผู้นำสมัยพฤษภาสามห้า ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเขาเพราะเขาไม่ได้อนุญาตผมเอ่ย ปากเด็ดที่ล้มสุจินดาครับ
อืม
กลุ่มพวกเราเป็นกลุ่มที่แข็งแรงมากแต่น่เฝ้าดูด้วยความหดหู่หัวใจเพราะไม่เคยออกไปทางหน้าโทรทัศน์ หลายปีแล้วครับที่เราไม่ยุ่งกับการเมืองแล้วไม่สนแต่ตอนนี้ความชิบหายมันเกิดใกล้เข้ามาทุกวินาทีมันชิบหายกันถึงหมดเขาบอกแล้วว่าการเมืองเราไม่ไปยุ่งมันก็ต้องมายุ่งกับเราใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์โดนปิดก็หมดเป็นสิบล้านถูกไหมฮะของผมปีที่แล้วครับ
สิบหก หมดสิบหกล้าน
โรงงานในนวนครนี่ถามว่าโดนไหมครับผมตอบตั้งแต่อยุธยาก่อนล่วงหน้าสิบห้าวันว่าคุณโชคดีก็แค่ปาก คุณโชคร้ายก็สองเมตรกว่าแค่ปากคือเมตรกว่าฉะนั้นมีทั้งโชคดีและโชคร้ายนี่โชคดีแล้วนะแค่ปาก นะผมหนีไปอยู่โคราช จนกระทั่งผมก็ไปอยู่ในสำนัก ผมบอกได้เลยว่าทุกอย่างตอนนี้ผมอยากเล่าให้หมดว่าประเทศนี้มันต้องหยุดได้แล้ว เพราะว่าถ้าไปต่อเนี่ยเราเหมือนกิ๊กเราตายเลยอาจารย์ ตอนนี้อาจารย์อยากถามอะไรหรือผู้ฟัง สงสัยอยากถามอะไรอาจารย์น่าจะมีเบอร์ผม นะครับ
ค่ะ
ผมไม่รับจ้างดูหมอนะครับ
คืออย่างนี้ค่ะท่านท่านโยโย่
ผมรับ ครับ
ในเมื่อท่านเนี่ยก็ เมื่อไหร่จะเปิดตัวให้คุณผู้ชม ได้เห็นหน้าเห็นตาเพราะว่าอาจารย์ก็อยากจะเชิญมาออก ในรายการของอาจารย์เพราะว่ามีประชาชนเนี่ยชื่นชมท่านโยโย่มากหลังจากที่อาจารย์อมรีรันแล้วก็คำพูดของท่านเนี่ย ทำให้พี่น้องประชาชนที่ดูรายการอาจารย์มีความสุขกันทุกคนเลยบอกว่า ว่าต่อไปนี้เนี่ยจะคอยดูวันที่คุณโยโย่บอกว่ามันจะถึงวันไหน
อ่าผมว่านะของผมเนี่ยใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับอาจารย์หลายคนบอกว่าเดือนธันวาเดือนธันวานั้นเก็บศพแล้วนะครับ <laughs> ผมพูดชัดดีไหมครับเพราะเดือนธันวานั้นก็คือคือทุกอย่างเนี่ยเขารอให้เลยวันที่ห้าธันวา
ค่ะ โอ้
นะแต่ในหัวใจของแต่ละคนเนี่ยนะสำหรับคนที่เป็นคนดีผมถือท่านพุทธทาสว่าคนดีสำคัญที่สุด ผมจึงเป็นห่วงคนดีอย่างพี่วีระสมความคิดสนิทกับผมมาก
ค่ะ
เพราะเราต่อสู้หน้าสภามาด้วยกันทุกยุคทุกสมัย
ค่ะ
แล้วผมก็ลาจากเมื่อสปก.ล้มลงผมบอกผมพอแล้วครับท่าน ผมหยุดแต่แกเนี่ยดีมากแกอยากจะเป็นเปาบุ้นจิ้นเมืองไทย อาจารย์ก็ได้ชื่อว่าเป็นเปาบุ้นจิ้นหญิงแล้วนะ แล้วสงสารแกฮะทุกวันเนี้ย ผมเดินไปเนี่ย ชูป้ายอยู่บนนู่นเลยฮะ ที่เขมร ที่ ผามอยแดง ผมสงสารทหารสงสารทุกคนเลยว่าทำไมเมืองไทยเราดีกว่าเขาตั้งเยอะศักดิ์ศรีการรบแต่ในที่สุด ดูเสียการเมืองทำลายทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะการทูต ไม่มีอะไรเลยครับที่เราเรียนมาเรียนรัฐศาสตร์มาเนี่ยฮะอาจารย์สุขุมนวลสกุลสอนผมมาผมอยู่ในรามมาก่อนฮะ แล้วก็อยู่รุ่นแรกๆประท้วงข้าวรุ่นแรกๆจนถามว่าข้าวเนี่ยมันเละเทะกันขนาดนี้เราจะไปยังไงมันจบตรงนี้ฮะตรงจำนำข้าวเนี่ยครับน้ำท่วมผมก็อดทนเอาใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไปพอจำนำข้าวอาจจะต้องบ่นว่าเก้า แสนเก้าแสน แต่ตอนนี้เมื่อวานเพิ่งจับได้นะครับว่าโอนไปฮ่องกง อาจารย์ลองเช็คข่าวนี้ดูนะครับตอนนี้มีชื่อย่อว่าสอเสือ นะครับอยู่ในรัฐบาลเลยเขาบอก ผมกระซิบไงอาจารย์ผมก็ตามข่าวว่าอุ้ยทำไมเราถึงได้รู้ว่าต้องมีอุบัติเหตุทางการเมืองใหญ่มาก ถึงจะล้มได้ภายในสามสิบวันเห็นไหมท่าน ผมก็เป็นห่วงคุณจำลองเป็นห่วงคุณเต้นคุณตู่ด้วย นะครับคุณตู่ ศรัทธาธรรมจำได้ไหมครับ นะครับแต่ตอนนี้ท่านคงลืมไปแล้วเพราะแต่ก่อนท่านอยู่วัดราชา <laughs> เวลาจะประท้วงนี่ท่านอย่าลืมทำบุญให้พี่ประสิทธิ์คองเพชรด้วยนะครับคุณตู่ครับได้ยินผมไหมครับ ทำบุญให้คุณประสิทธิ์คองเพชรด้วยนะครับเขาก็เป็นมะเร็งตายระวังท่านจะเป็นมะเร็งบ้างนะเพราะอารมณ์ท่านในเวลาขึ้นนะผมเตือนพี่ๆน้องๆกันนะครับทางเสื้อเหลืองอย่าคิดว่าผมเป็นเสื้อแดงนะครับ ผมตีบอกไว้แล้วว่าผมตีทั้งเหลืองทั้งแดงได้หมดครับเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมาก่อน เขาเพิ่งมาแยกกันนี่เองนะครับ เดี๋ยวคุณสุริยะใส่เข้าไปกินข้าวคุณตู่บ้างบางครั้ง เห็นไหมฟังข่าวที่ครับผมถึงบอกว่าทั้งหมดเลยเราอย่าไปให้เขาปั่นหัว ถอดเสื้อแล้วเอาบ้านเมืองเราขับกลับมาคืนเอาบ้านเมืองเรากลับเอาปตทเรากลับทุกคนสบายเหมือนกันหมดเลยถ้าเราเอาปตทกลับมาได้ นะครับตอนนี้ถ้าใครอยากจะได้เบอร์ผมหรือว่าอยากจะอะไรก็ตามแต่หาตัวผมไม่เจอนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องหวังเลยจะหาตัวผมเจอผมอยู่จังหวัดละวันเหมือนกันนะ
เอาอย่างนี้สิคะท่านโยโย่ในเมื่อมีประชาชนศรัทธาท่านมากแล้วท่านก็เปิดเผยตัวตนท่านก็บอกเบอร์แต่ท่านต้องระวังผู้โรคจิตนะมันจะโทรเข้าไปลุมจนท่านเครียดไม่มีเวลาทำอย่างอื่น
ครับ ผมผมบอกเลยครับผมไม่เคยรับโทรศัพท์เองครับ
ค่ะ
และไม่เคยโทรศัพท์โทรต่อโทรศัพท์ด้วยตัวเองครับ
ค่ะ
ผมมีเลขาสามคนครับ
อ่างั้นท่านบอกเบอร์ไปเลยค่ะอาจารย์อนุญาต
ครับ อาจารย์อนุญาตขอเบอร์หนึ่งเบอร์ครับ
เบอร์ของท่านนะคะบอกบอก
อาจารย์เขามีต้องการให้คนโทรเข้ามา ครับเพื่อจะได้สอบถามว่าวันนั้นผมจะอยู่ตรงจุดไหน
ค่ะ
ได้นะครับเพราะผมออกไปแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาขอเบอร์นะฮะ นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ส่วนตัวผมนะครับ
ค่ะ
เชิญนะครับแต่ต้องขอโทษนะครับสมมุติว่าใครที่เป็นแฟนของ HOT TV ผมไม่ได้โทรศัพท์เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับจนกว่าแน่ใจว่าเป็นเรื่องอะไรแล้วถึงรับนะครับ
ค่ะ
อันนี้ประกาศเลยครับก่อนนะครับเบอร์ศูนย์เจ็ดครับศูนย์แปดเจ็ดครับ หกแปดห้า สี่เจ็ดสามห้าครับ
ค่ะ
ครับโยโย่นะครับ
ค่ะ
มีอะไรก็ติดต่อได้ครับแล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำว่าผมทิ้งบ้านเมืองนี้ไม่ได้ ผมทิ้งพระมหากษัตริย์ไทยไม่ได้เท่านั้นเองครับท่าน โทรเข้ามาเลยครับผมยอมตอบทุกคนนะครับแต่ขอไว้นะครับพวกที่กวนๆเนี่ยที่บอกอาจารย์บอกจี๊ดๆเนี่ยอย่าเล่นกับผมเลยครับผมรู้จักท่านดีมากกว่าที่ท่านรู้จักผมฉะนั้นขอบคุณที่อาจารย์ให้เวลาผมมากเลย
ค่ะ
ขอให้รายการของอาจารย์ขออวยพรด้วยพรอันประสิทธิ์ขอให้เฮงเฮงและรวยรวยเจริญในธรรมกำลังจะหมดกรรมแล้วครับ และเราจะโชคดีพร้อมกันครับท่านอาจารย์ครับและคนดู
ค่ะขอบคุณค่ะ
HOT TV ทุกท่านครับ
ค่ะ